ตัวนี้เป็น Samsung A สิบสาม เนาะ อาการก็คือไปรีเซ็ตหรือ Restore มันติด Gmail เนาะบ่จื้อ Gmail หรือติด Frp เนาะบ่จื้อ Gmail แล้วไปต่อบ่ได้เนาะ ในที่นี้เราจะมาเบิ่งนำกันว่ามันติด Gmail แนวใดเนาะ ฮอดหน้า Gmail นี้เนาะบ่จื้อ Gmail เราจะไปต่อบ่ได้เนาะ แล้วก็บ่มีปัญข้ามอีก เราจะมาปลด Gmail นำกันเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะกลับก่อน กลับไปหน้าหลักก่อน ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันสูงเนาะ โปรแกรมบางโปรแกรมมันยังบ่ support มันจะปลดบ่ได้เนาะ ตัวนี้ค่อยจะใช้เป็นกล้อง UFI ปลดเนาะ มันก็มีหลายกล้องอยู่แต่ค่อยใช้กล้อง UFI ปลดเนาะ ในที่นี้จะได้ต่อสาย ไอ เอส พี เพื่อต่อเข้ากับกล้องเนาะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องได้แกะเครื่องก่อนเนาะ แกะเครื่องเพื่อต่อสายมันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเครื่องนี้ค่อยได้แกะมาก่อนแล้วเนาะ ได้ค่อยได้แกะออกก่อนนะเนาะ ค่อยจะหั่นน็อตหั่นนั้นออกก่อนนะต้องได้แกะแบบนี้ออกมาเนาะหลังจากแกะได้ในนี้แล้วเราก็จะไปต่อลาย ไอ เอส พี เนาะ ลาย ไอ เอส พี มันจะมาต่อตามนี้เลยเนาะ ตามจุดนี้ ใครมีกล้อง ไอ เอส พี หรือกล้องอีหยังก็ได้เนาะ เราจะต่อลาย ไอ เอส พี มันตามนี้เนาะหลังจากต่อได้แล้วเราก็จะมาประกอบเข้ากับเครื่องเนาะ เพื่อเชื่อมต่อกับเข้ากับกล้องเนาะ จะใช้กล้อง ยู เอฟ ไอ ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เชื่อมต่อเข้ากับกล้องแล้ว เราก็จะมาเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยเนาะ แม่นไผที่มีกล้อง ยู เอฟ ไอ แต่ว่าบ่ทันเข้าใจปลดก็เฮ็ดตามคลิปนี้เลยเนาะ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว เราก็ไปติ๊กใส่มองสี่เหลี่ยมนี่เนาะ แล้วไปที่ Identify นี่เนาะ เพื่อเช็คเบิ่งว่ามันเจอเม็ดบ่เนาะ ถ้ามัน error สีแดงอันนี้ถือว่ามันบ่เจอเนาะ อาจจะเป็นนำสายมันต่อบ่ดีหรือว่าจั่งใดเนาะ เราจะมากวดเบิ่งสายมันคืน ถ้าเราเบิ่งสายมันบ่ขาด เราก็จะไป identify อีกรอบเบิ่งเนาะ ถ้าบ่เจออีกก็ต้องได้ไปเช็คสายอีกเนาะ อาจจะเชื่อมต่อบ่ดีหรือมีการช็อตกันบ่หรือว่ามันสายจะบ่แน่นบ่จั่งใดเนาะ เราก็ไปเช็คๆเบิ่งสายอีก แล้วก็ไป identify จนกว่ามันจะเจอเนาะ อ่า ถ้าออกแบบนี้มาถือว่าเจอเนาะ เจอเม็ดแล้ว เราก็จะมาที่ user area path นี่เนาะ มันจะออกหน้านี้มา เราจะเลื่อนซอกหาแถบสีแดงเนาะ แถบสีแดง เลื่อนมาที่ ที่มอง persistent นี่เนาะ เราติ๊กมองนี้แล้วเราก็จะไปเก็บค่ามันรีดค่ามันเมียนก่อนเนาะ เพื่อป้องกันกันพลาดเนาะ หรือเพราะว่าเวลาเราลบไปบางเทื่อมันอาจจะเปิดค้างก็มี เวลาเปิดค้างแล้วเราจะต้องได้เอาไฟล์ตัวนี้ไปเขียนคืนเพื่อแก้มันเนาะ หลังจากที่เขียนแล้วเราก็ไป identify อีกรอบเนาะ จากนั้นให้เราไปลบมันเนาะเราไป ไปติ๊กแล้วก็ลบมันทิ่มเนาะไป erase มันทิ่มเลย หลังจากลบแล้วและสำเร็จแล้วเราก็ถือว่าสำเร็จเนาะ ถือว่าลบ Frp หรือ Gmail สำเร็จเนาะเราก็จะไปถอดออกเนาะ ถอดออกจากกล่อง แล้วก็ไปจอดสายมันออกก่อนเนาะ วันนี้เราจะไปจอดสายมันออกเนาะ หลังจากที่จอดสายออกแล้ว เราก็จะมาประกอบเข้ากับเครื่องมัน แล้วเปิดเครื่องเบิ่งว่ามัน สิเปิดได้บ่หรือ มันสิหลุดบ่เนาะ โอเค มันเปิดขึ้นมาแล้ว เราจะรอเบิ่งว่ามัน สิเปิดได้บ่หรือว่ามันสิเปิดค้างอยู่หน้านี้เนาะ ถ้าเครื่องใดเปิดค้างหน้านี้ เราก็จะไปต่อแล้วก็เขียนไฟล์ อ่า ที่เรา รีดเก็บเมียนั้นเข้าคืนเนาะ มันก็จะได้คือเก่า อ่า มันขึ้นมาหน้านี้ก็ถือว่ามันบ่ค้างเนาะ เราก็เน็กไปเบิ่ง เน็กไปเรื่อยๆจนถึงหน้า Gmail คือเก่าหั้นแหละว่ามันสิมีบ่อนข้ามบ่ ถ้ามันหลุดมันจะมีบ่อนข้ามเนาะ โอเค มันจะข้ามไปเลยเนาะ มันจะข้ามหน้า Gmail ไปเลยเนาะ โอเค มันเข้าหน้าหลักได้แล้วเนาะ ถือว่าเป็นการสำเร็จเนาะ สำเร็จการปลด Gmail หรือ Frp เนาะ อาจจะมาเบิ่งรุ่นมันเนาะ ตัวนี้เป็น Samsung A สิบสาม เนาะ